วันนี้ก็ ในหัวข้อ ความสำเร็จของมนุษย์ <laughs> ความสำเร็จของมนุษย์เนาะบางคนอาจจะนิยามความสำเร็จแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคน ขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับสภาพของ ชุมชน เศรษฐกิจนะหรือว่าใน พื้นที่นั้นๆ สภาพนั้นๆเงื่อนไขของตัวเองที่อยู่ในสภาพนั้นๆนะครับว่าความสำเร็จเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่า อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของมีบ้านหลังใหญ่นะมีบ้านหลังใหญ่ๆมีคฤหาสน์โอ้ยหลายร้อยล้านหลายสิบล้านว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วคฤหาสน์นั้นอ่ะ ช่วงแรกๆมันก็อยากได้หลังใหญ่นะครับแต่พออยู่มาอยู่ไป พออายุมากๆบางครั้ง แทบจะไม่อยากเดินไปไหนนะครับแค่ไม่อยากเดินไปไหนแล้ว บ้านสูงๆใหญ่ๆไม่อยากจะเดินแล้วอยากอยู่ตรงไหนก็ได้ห้องเล็กๆเงียบๆนะนอนแล้วหลับอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ถ้าช่วงใหม่ๆโอ้ต้องหลังใหญ่ๆเนาะให้คนแบบชมว่างั้นให้คนชื่นชมเนาะ อันที่สองคือมีที่ดินเยอะๆบางคนอาจจะมีที่ดินเป็นหลายร้อยหลายพันไร่เนาะ แต่มีที่ดินขนาดนั้นอ่ะมันดูไม่ทั่วถึงหรอกครับ ถ้าอายุมากขึ้นนี่แค่ 3-4 ไร่ก็เหนื่อยแล้วนะ อันที่สามมีรถหรูอาจจะบอกว่าโอ้ยรถหรูมีรถสปอร์ตหลายคันเนาะแต่จริงๆแล้วมีรถสปอร์ตหลายคันก็ไม่สามารถที่จะขับได้ทุกคันนะฮะ ขับพร้อมกัน3คัน4คันไม่ได้ครับคนเดียวเนาะก็ขับได้ทีละคันนะ อาจจะบอกว่ามีตำแหน่งใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งใหญ่ๆมีตำแหน่งใหญ่โตนะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมนะหรือว่ามีห้องทำงานที่หรูหรา มีห้องทำงานที่หรูหรามีบริวารห้อมล้อมนะนี่คือความสำเร็จของมนุษย์นะแต่จริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยอาจจะหนึ่งมีเพื่อนดีหรือว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดของความสำเร็จแล้วล่ะครับ เพราะช่วงวัยรุ่นช่วงสร้างตัวเนี่ยอาจจะมีนิยามอีกมุมหนึ่งแต่พออายุมากขึ้น หลัง40ขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะนิยามอีกแบบหนึ่งก็ได้นะมีเพื่อนดีนะมีเพื่อนดีมี คนคุยด้วยคนรู้ใจก็พอแล้วนะครับสอง ความสุขความสมบูรณ์นะความสุขหรือความสมบูรณ์เนี่ย ความสุขของคนเนี่ยบางครั้งเราสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปทั้ง5ข้อเมื่อกี้เนี่ยจริงๆความสุขมันอาจอยู่ที่ใจเรานั่นแหละความพอใจ บ้านหลังเล็กๆกระท่อมหลังน้อยๆนอนแล้วหลับ นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะมีอากาศที่ปลอดโปร่งเงียบสงบ นะแล้วก็ไม่มีโรคมีภัยเบียดเบียนนะเนี่ยนี่คือความสุขนะครับผมว่าเนี่ยคือความสุขที่สุดของมนุษย์แล้ว การที่เรา กระเสือกกระสนดิ้นรนทะเยอทะยาน หรือว่าอาจจะบอกว่าบ้าคลั่งตามกระแส นั่นอาจจะเป็นชั่วครู่ชั่วคราวนะแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมนุษย์เรามันไม่มีอะไรเลยนอกจากความสุขที่เกิดจากจิตใจเราเนี่ยนะครับสวัสดีครับ